สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP Gold อีกเช่นเคยค่ะ รายงานที่จะมาอัปเดตทุกข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำให้ท่านผู้ชมทุกท่านไม่พลาดทุกโอกาสทอง มองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ และสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ในคืนวันศุกร์นะคะ ปรากฏว่าทางสหรัฐเองเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีตัว ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะคะ หรือที่เราเรียกว่า พี ซี อี พื้นฐานนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานนะคะ เป็นตัวพื้นฐาน ก็จะเป็นมาตรวัดที่เฟดนะคะ ใช้ในการดูเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ปรากฏว่าก็ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่เดือนก่อนหน้าเนี่ยร่วงลงไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเอ่อค่อนข้างค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ออกมา ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ทางด้านของมหาลัยมิชิแกนนะคะ ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจนะคะ ก็ เอ่อระบุนะคะว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของทางสหรัฐนะคะ ก็ดีดตัวขึ้นสู่ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง นะคะ จากเดือนก่อนหน้าเนี่ยที่เคยอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสาม นะคะ แต่ว่าในเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็ยังไม่ได้มีความร้อนแรงนะคะ เท่ากับจำนวนผู้ติดเชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กลับมาเพิ่มขึ้นหลังจากที่ประเทศนั้น หลายๆประเทศเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์ ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนนั้นวิตกกังวลนะคะ แล้วก็หลายๆรัฐเนี่ยต้องเอ่อทำการล็อกดาวน์ประเทศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นนักลงทุนเองก็วิตกเกี่ยวกับเป็นความเป็นไปของทางเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ร่วงลงนะคะ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์ปิดร่วงไป เจ็ดร้อย สามสิบ จุดนะคะ ทำให้ราคาทองนั้นดีดตัวนะคะ จากที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะคะ จนไปทำไฮที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เหรียญนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ก็มาจากจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์นะคะ ดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนค่า นักลงทุนเองก็มีการเทขายดอลลาร์ออกมานะคะ เพราะว่าก็เริ่มมีความไม่เชื่อมั่นนะคะ ก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถดีดตัวสูงขึ้นได้ แล้วก็ทะลุขึ้นมาได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เออทางฝั่งของเฟดนะคะ สหรัฐเองเนี่ยยังมีการสั่งให้ธนาคารพาณิชย์ของทางสหรัฐนะคะ ก็มีการ จำกัดการจ่ายเงินปันผลนะคะ แล้วก็ห้ามการซื้อหุ้นคืนนะคะ อย่างน้อยจนไปถึงอย่างน้อยเนี่ยในไตรมาสที่สี่ของปีนี้เลยนะคะ หลังจากที่มีการทดสอบภาวะวิกฤตหรือว่า stress test นะคะ ประจำปีปีนี้นะคะ ปี หกสาม นะคะ ทางจีนเองกับทางสหรัฐเองนะคะ ก็ยังแบบดูมีความ เอ่อไม่ค่อยลงรอยกันอยู่นะคะ หลังจากที่ หนังสือพิมพ์ Wall Street นะคะได้มีการรายงานนะคะว่าข้อตกลงทางการค้าเฟสแรกของทางจีนกับสหรัฐเนี่ยอาจจะเผชิญความเสี่ยงนะคะหลังจากที่จีนเนี่ยได้มีการออกมาเตือนนะคะว่าการที่สหรัฐเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินการของจีนใน ฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันเนี่ยอาจจะทำให้จีนไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่จะซื้อสินค้าเกษตรกับทางสหรัฐนะคะ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่กลับมามากขึ้นนะคะนี่แหละก็เป็นแรงหนุนนะคะที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถดีดตัวขึ้นได้นะคะเดี๋ยวอย่างไรก็ดีโดยจะขอเรียนเชิญอาจารย์ปุ้ยเข้ามาอัปเดตแนวโน้มในเชิงเทคนิคเลยนะคะว่า วันนี้นะคะเราจะมีแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ปุ้ย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะราคาทองคำทะลุขึ้นมาสูงขนาดนี้ตอนนี้อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองในเชิงเทคนิคอย่างไรบ้างคะ
ครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ มันก็ยังอยู่ใน กรอบเป็นแนวต้านอยู่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ นะไปจนถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบเหรียญ นะครับ ตรงนี้ก็ เมื่อเช้าขึ้นไปทดสอบนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะมีการย่อพักตัวนะครับนะเพื่อเพื่อที่จะลงมาสะสมกำลัง รอบใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยกรอบแนวรับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ นะครับนะก็ก็ยังสามารถที่จะ เข้าซื้อเก็งกำไรได้นะครับ ดูจากแรงซื้อเมื่อวันศุกร์นะฮะที่มันมีการดีดตัวขึ้นเนี่ย ก็ ปรับตัวได้ค่อนข้าง ก็เรียกอะไรว่าแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ย หาก หากรอบเนี้ยนะราคามีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงเนี่ย นักลงทุนยังสามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับก็ยังมองว่า แรงซื้อยังยัง ยังแข็งแรงอยู่นะครับ มาดูทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย ภาพรวมก็ยังยังดู ค่อนข้างจะ เป็นในลักษณะที่ที่น่าจะเป็น sideway up มากกว่านะครับนะ แต่ว่าสัญญาณ indicator เนี่ยยังยังคงขัดแย้งกันอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยการดีดตัวขึ้นก็อาจจะยังทำได้ไม่มากนะครับ ดังนั้น จะต้องรอนะฮะรอให้ ราคามีการอ่อนตัวลงมานะครับ ดังนั้นแนวรับเนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับนะก็ยังน่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับนะแต่ว่า แนะนำให้ให้หาจังหวะ ช่วงราคาอ่อนตัวลงมาเนี่ยหาจังหวะเข้าซื้อนะครับนะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อน ครับเพราะว่า ดูจากสังเกตจากแรงซื้อของวันศุกร์แล้วเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะมีมากอยู่นะดังนั้น การเข้าซื้อในกรอบแนวรับนะฮะหรือเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยก็ยังคงจะได้เปรียบอยู่นะครับเนื่องจากว่า เราดูจากปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะฮะก็ยัง มีปัจจัยที่ค่อนข้างจะยังเป็นบวกต่อราคาทองคำอยู่นะฮะดังนั้นแนะนำให้นักทุนเนี่ยเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับ ก็ ฝากนักทุนนะครับนะเก็งกำไรไปในกรอบที่ให้ไว้นะฮะแล้วก็เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราคงต้องติดตาม ทิศทางราคาทองคำกันในวัน ถัดไปนะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะสำหรับแนวโน้มในเชิงเทคนิคในวันนี้นะคะสำหรับคืนนี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการประกาศนะคะจะเป็นในเวลาสามทุ่มตรงนะคะจะเป็น ยอดขายบ้านที่รอปิดการขายนะคะตัวนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้น อ่าไม่ใช่ค่ะคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นบวกกับราคาทองคำค่ะแล้วก็ในเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะก็จะมีดัชนีภาคการผลิตของเฟดสาขาดัลลัสนะคะตัวนี้คาดการณ์เอาไว้ว่าจะส่งผลบวกกับราคาทองคำเช่นกันค่ะเรายังคงต้องลุ้นนะคะแนวต้านนะคะที่ราคาทองคำเนี่ยยังคงต้องผ่านให้ได้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาติดตามกันต่อกับข่าวสารนะคะแล้วก็ราคาทองคำเพิ่มเติมนะคะก็มาดูทิศทางราคาทองคำในวันนี้กับคืนวันนี้กันนะคะในส่วนของวันนี้ค่ะรายการทันเรื่องทองกับ GCAP Gold เนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปสวัสดีค่ะ